เอาละค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ในวันนี้เนี่ย Pohnyz นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Cats Hidden in Paris กันค่ะ จะเป็นการตามหาน้องแมวนะคะ หนึ่งร้อย ตัวในกรุงปารีสค่ะ ซึ่งภาพนะคะเขาจะเป็นรูปแบบ สอง ดี ค่ะ เอาล่ะถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนมันก็จะเป็นภาพ สอง ดี แบบนี้เลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มตามหากันเลยค่ะ แล้วก็มาดูกันซิว่าเรานะคะจะใช้เวลาไปเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ในการตามหาน้องแมว หนึ่งร้อย ตัวกันค่ะ โอเค เริ่มกันเลยนะ ตัวแรกค่ะอยู่ในบ้านนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ต่อมาตัวที่สองอยู่ตรงระเบียงตรงนี้นะคะ ทุกคน พร้อมกับตัวที่สามด้วยนะ อู้เราสามารถซูมเข้าซูมออกจอได้ด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อตามหาน้องแมวกันค่ะ เอาล่ะต่อไปนะคะ ตัวที่สี่แล้วก็ต่อมานอนอยู่บนกล่องตรงนี้เลย อู้ตัวนี้ก็กำลังนอนนะคะ อยู่แถวๆต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็นอนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเหมือนกับนอนบนเสาอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะนอนสบายหรือเปล่านะคะ น่ารักดีค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือมองเพื่อนนอนนะคะ น้องแมวแบบมองเพื่อนนอน โอ้เธอหลับสบายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนอ่าแล้วก็ต่อมาด้านบนนี้เลย โอ้โห เกือบมองไม่เห็นแล้วนะคะเนี่ย นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักกำลังนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้โอ้โหเดินอยู่บนรั้วนะคะ เป็นรั้วแบบเส้นเล็กๆด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ตรงนี้น้องแมวนอนหลับค่ะ หูยเนียนมากๆนะคะ นี่เนี่ยก็เกือบมองไม่เห็นเช่นกันนะคะ ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ต่อมาเป็นตัวนี้เลยค่ะ โอ้โหอยู่สูงมากเลยนะคะ ทุกคน ขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย งงมากๆนะคะ น้องแมวตัวนี้เนี่ย แล้วก็ตรงนี้เลยน้องแมว ชื่อ แล้วก็ตรงนี้อีกตัวนึงอยู่ตรงหน้าต่างนะคะ โอ้โหน้องแมวส่งเสียงร้องนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้น้องแมวเหมือนติดอยู่ที่รั้วหรือเปล่าเอ่ย แบบว่าไปไหนไม่ได้นะคะ ต้องแบบเรียกคนมาช่วยซะแล้ว นี่ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนอยู่ที่โค้งๆตรงนี้เลยค่ะ อุ้ย แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อุ้ยข้างล่างนะคะ เขาก็มีบอกอยู่ด้วยนะว่าเราเนี่ยหาไปแล้วนะคะ กี่ตัวแล้วก็เหลืออีกกี่ตัวค่ะ ตอนนี้เนี่ยเหลืออีกทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ตัวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาหากันต่อดีกว่านะคะ เอาล่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเนี่ยที่เขาแอบอยู่ด้านข้างนะคะ หุยลายแบบว่าเป็นอิฐอะไรอย่างนี้นะคะ อืม เนียนซะจริงๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ย ต่อไปตัวนี้ โอ้โหมีการพลางตัวแบบเหมือนจิ๊กซอว์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เขากำลังแบบเหมือนกับเคาะกระจกอยู่เคาะหน้าต่างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ตัวนี้ทำหน้าบึ้งสงสัยจะแบบไม่ได้กินข้าวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ เออ อะไรแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เลยอยู่ใกล้ต้นไม้นะคะ ตัวนี้ก็กำลังนอนอยู่ อุ้ยเหลืออีกตั้งเจ็ดสิบห้าตัวน่ะทุกคน อุ้ยน้องแมวที่นี่นี่คือจะเยอะไปไหนนะคะ นี่ตรงนี้เลย ตรงระเบียงนะคะ แล้วก็ต่อมาตรงนี้ แล้วก็ข้างบนอีกนี่ เห็นไหมหน้าน้องแมว แล้วก็ตรงนี้ด้วยอีกตัวหนึ่ง อุ้ยตรงนี้ก็มีน้องแมวนอนหลับนะคะ ตรงหน้าต่าง หลับปุ๋ยเลย นี่ตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งกำลังกระโดด แล้วก็ตรงนี้ แบบว่าแอบอยู่ตรงหญ้านะคะ เป็นแบบพุ่มไม้อะไรแบบนี้ นี่อีกหนึ่งตัว แล้วก็นี่อยู่ตรงนี้นะคะ แบบมันเหมือนกับเป็นก้อนหินนะคะทุกคน น้องแมวนี่คือลายแบบเนียนมากๆนะคะ เนียนไปกับก้อนหินเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะอยู่บนหลังคาตัวนึงนะ แล้วก็นี่แอบอยู่ตรงนี้ อันนี้คือน้องแมวติดหรือเปล่าคะ ออกไปไหนไม่ได้นะคะทุกคน นี่ตรงนี้เป็นแบบว่าลายพรางนะคะ พรางไปกับลายไม้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้อีกตัวนึง นี่เลยข้างบนนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกหน้าต่างทุกคน อู้น้องแมวนอนหลับนะคะ นอนหลับอยู่บนเครื่องอะไรไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าแบบมันสั่นๆหรือเปล่านอนหลับได้ไงนะคะทุกคน แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ น้องแมวนั่งหน้าบึ้งตรงพุ่มไม้นะคะ แล้วก็นี่เลยอีกตัวหนึ่ง ชืบชืบนะคะ อู้ตรงนี้เหมือนน้องแมวรอคนเปิดประตูอยู่นะคะ อุ้ยข้างบนนี้มีน้องแมวนั่งอยู่ด้วยแบบตัวอ้วนเลยนะคะทุกคน นั่งแบบพอดีเลยอะพอดีขอบหน้าต่างเลยอะทุกคน แล้วก็อันนี้ นี่น้องแมวยืนอยู่ตรงเหมือนกับเป็นท่อนะคะ แล้วก็มีน้องแมวนอนหลับด้วย อุ๊ย อันนี้เป็นนกนะคะ ไหนเราลองจิ้มซิ อุ๊ย ถ้าจิ้มเราเป็นสีแดงนะคะทุกคน แต่ว่าไม่มีผลอะไรก็ยังดีนะคะ ไม่ game over เนอะอ่า ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อชี้ว้าว น้องแมวนะคะ อยู่บนหน้าต่างนี่ แล้วก็หุย ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยทุกคน แล้วก็มีความเนียนด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่มีหน้านี่ก็คือมองไม่ออกเลยนะคะเนี่ย อู้มันเริ่มเลยอะแล้วก็ตัวนี้นอนอยู่แอบอยู่ข้างๆ อู้ ตรงนี้นะคะทุกคนเกือบไปแล้วนะคะ มีน้องแมว อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง หุยจะเนียนไปไหนคะเนี่ย แล้วก็ต่อมานี่เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันดีกว่า ตรงนี้เหมือนกับเป็นร้านหนังสืออะไรแบบนี้หรือเปล่าคะนี่ นี่มีตรงนี้ด้วย หุย จะเนียนเกินไปแล้วนะเนี่ยน้องแมว แล้วก็ตรงนี้อีกน้องแมวลายจุด อ่า อันนี้ก็เป็นน้องแมวลายจุดอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็นน้องแมวอยู่ตรงนี้ โอ้โห ร้านหนังสือนี้มีน้องแมวหลายตัวมากๆเลยนะคะ ว้าว ตอนนี้นะคะ หาไปแล้วเนี่ย หกสิบ ตัวนะคะ เหลืออีกเพียงแค่ สี่สิบ ตัวเท่านั้นนะคะ ก็จะครบเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยเนาะ อ่า ตัวนี้ แล้วก็นี่เลย ตรงจักรยานนะคะ แล้วก็ว้าว มีน้องแมวแอบอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคนอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อมา อุ้ย ตรงนี้ก็มีนะคะ เป็นน้องแมวนอนอยู่ข้างบนเป็นแบบเป็นชั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีน้องแมวอีกตัวหนึ่งนั่งอยู่นะคะ ต้องแบบเถาวัลย์อะไรแบบนี้นะคะทุกคน ไหนดูซิมีตรงไหนอีกว่า นี่ไง น้องแมวอีกตัวหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่เลยอีกตัวหนึ่ง อุ้ย น้องแมวร้องนะคะ แล้วก็นี่เลย <laughs> น้องแมวติดอีกแล้วนะคะทุกคน อ่า น้องแมวหน้าบึ้งอ่ะ น้องแมวหน้าบึ้งอีกแล้ว อุ้ย นี่ไงอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงประตูนะคะ นี่มีอีกตัวหนึ่ง ตรงไหนอีกว่า จักรยานตรงนี้ก็มีอีกตัวนะคะ ว้าว น้องแมวนี่อีกตัวหนึ่ง นี่ด้านซ้ายก็มีนะคะ นี่ แล้วก็ต่อมาอันนี้เลย ชืบชืบโอ้โหหลายตัวมากเลยนะคะ ตรงนี้ โอ้โหทุกคนดูน้องแมวดิทำตัวแบบว่าแบบโค้งอ่ะ เหมือนโกรธอะไรใครหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้โห แต่ว่าเนียนนะคะ แบบเกือบมองไม่เห็นนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ย แล้วก็น้องแมวตัวนี้บิดขี้เกียจว้าว แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ต่อไปทุกคนเหลือเพียงแค่สิบเก้าตัวเท่านั้น เอ๊ะเราพลาดอะไรไปหรือเปล่าคะเนี่ย มันอาจจะมีหลบซ่อนอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าเราอาจจะยังมองไม่เห็นนะคะ ทุกคนนี่เลย เห็นไหมเกือบมองไม่เห็นแน่ นี่ตรงนี้มีอีกตัวนะคะ ไหนไหนข้างบนมีตรงไหนอีกบ้างนะ ชื่อตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูฝั่งขวากันดีกว่า นี่ไง น้องแมวนอนอยู่ที่ข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านขวานี่อยู่บนหลังคา โอ้โห เกือบเนียนแล้วนะคะเนี่ยเฮ้ยเหมือนกันเลยทำท่าเหมือนกันเลยนะคะ ตรงหลังคาเนี่ย แล้วก็ต่อไปน้องแมวอยู่ข้างบน นี่ แล้วก็ตรงนี้อีก แล้วก็น้องแมวตรงนี้อีกชืบแล้วก็ชืบโอ้โห แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งไหนอีกว่านี่ไง นี่อ่าเหลือเพียงแค่สิบตัวเท่านั้น มาดูซิอยู่ตรงไหนอีกนะ นี่เลยน้องแมวกำลังพิงอะไรอยู่นะคะทุกคน แล้วก็นี่น้องแมวยืนอยู่บนกระถางต้นไม้ เมียวเมียวตรงไหนอีกว่าทุกคนขาดแค่แปดตัวเท่านั้นเอง แต่ว่าอันนี้เหมือนกับว่าเราดูมาเกือบครบแล้วนะคะ นี่ไงทุกคนเจอแล้ว แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วก็นี่เลยนะคะ ว้าว เหลืออีกหกตัวนะคะทุกคน อุ้ยอยู่ตรงไหนว่าตรงไหนตรงไหน อ่า เจอแล้วทุกคนนี่ไง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ เหลืออีกสองตัวเท่านั้นค่ะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาหากันดีกว่า อยู่ตรงไหนเอ่ย เอ อยู่ไหนนะน้องแมวอีกสองตัวที่เหลืออยู่ไหนเอ่ย ชื่อไหนเราลองมองซิทางด้านขวามือมีไหมนะ อืม ตอนนี้ หุย แปดนาทีกว่าแล้วทุกคนหุยยังตามหาน้องแมวไม่ครบเลย ดูซิว่าจะถึงสิบนาทีไหมนะสำหรับการตามหาน้องแมวหนึ่งร้อยตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ เอ๊ะ ตรงนี้ไม่น่ามีนะคะทุกคน เอ๊ะ ใครเห็นกันบ้างเอ่ยว่ามันมีน้องแมวตรงไหนหลบซ่อนอยู่บ้างอีกสองตัวนะคะ เรายังหาไม่เจอเลยนะคะ ไหนดูซิค่อยๆหากันนะคะ อยู่ตรงไหนว่า อยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะ เอ๊ะ ทำไมแอบเนียนจังเลย ว้าวทุกคนเจอแล้วหนึ่งตัวโหยเนียนเกินไปแล้วทุกคนอยู่บนหลังคานะคะ เนียนมากๆเลยนะคะเนี่ยตัวนี้ อุ๊ยอีกตัวทุกคนเจอแล้วอยู่ข้างบนนี้ชืบเย้ทุกคน โอ้โห เราใช้เวลาไปนะคะแปดนาทีห้าสิบสองวิค่ะทุกคนในการตามหานะคะ โอ้โห หายากมากๆนะคะสำหรับน้องแมวเนี่ยเอาล่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็ไม่เพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และเป็นกำลังใจให้ Pohnyz ด้วยนะ คลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ